แล้วสวัสดีค่ะทุกคนแปลว่าหมาเรื่องหมาอีกแล้วจ้ะ มาแบบเสียง มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina แบบนี้ใช่ไหม ทุกคนแพรวาอยู่บนรถเนาะ วันนี้วันหยุดจ้าวันนี้วันหยุดจ้า คนข้างๆเขาก็เลยจะพาไป ข้างนอกไปกินข้าวนอกบ้าน request ก็คือ อะไรนะเธอ ชื่อร้านอะไรนะ
เกาเหลาหม้อไฟ
อยากอยากไปลองเคยจะไปหลายทีแล้วร้านนี้เนี่ยแต่ไม่ได้มีโอกาสไปถึงสักที ก็เราหม้อไฟ เสียงว่ะอืม ก็เลยจะลองไปลองอ่ะวันนี้ เพิ่งออกจากบ้านแต่บรรยากาศก็แบบครึ้มๆนิดนึงวันนี้เพราะว่าเพิ่ง ตื่นนานแล้วแหละแต่ว่ากว่าจะอาบน้ำแต่งตัวได้นู่นนี่นั่นทำนู่นทำนี่คุยงงคุยงาน ขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงพอดี ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเหมือนเดิมจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูว่า ว่าจะกินอะไรวันนี้เนาะ หน้าก็ไม่แต่งด้วยมันนี่ทาแป้งฝุ่นแล้วก็ออกมาเลยเพราะขี้เกียจ
โอ้โหโคตรของกินดีแล้วเว้ย
ใคร ลูกสาวเหรอ
อืม
เฮ้ยมันแท็กมาแต่เช้านั่นนะ
เมื่อกี้ยี่สิบสามนาที
เออมันโอ้โหตั้งแต่เช้ามามันแท็กแปดรอบแล้วมั้ง จะกดอะไร
สองแปดเก้า
คืออะไร ที่ไหนอ่ะเมื่อคืนมันชวนเขาไปไหนวะเดี๋ยว ร้านอะไรวะ บุฟเฟ่เหรอ
โรงแรมนะถ้าโรงแรมฟอร์จูนมีนะมาสี่จ่ายสาม
เออ
ฟอร์จูน
ฟอร์จูน
มาสี่จ่ายสาม
เออเออใช่ที่มันจะที่มันที่มันชวนเขา มันเป็นอาหารอะไรนานาชาติเหรอ
นานาชาติ เฟรนานาชาติมาสี่จ่ายสาม
เราก็ไปสามอยู่ดี ต้องชวนวันไหนต้องอยู่
หาคนที่สี่
คนที่สี่คือใครอ่ะ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวก็ไปดูถึงร้านเลยเดี๋ยวแม่บาจะถ่ายให้ดูเนาะ ว่าวันนี้เราจะกินอะไรกัน ในหนาวจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะเพราะพี่ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวหลายวันละอยาก
เดี๋ยวไฟเราสั่งเส้นด้วย
กิน เหรอ โอเค ไปเดี๋ยวเจอกันอยู่ร้านจ้า ฮัลโหลทุกคนถึงแล้ว มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยเมื่อกี้ว่าตอนแรกว่าจะไปกินอีกร้านหนึ่งนะ พอไปเห็นร้านมันแล้วแบบอ๋อ ไม่โอเคก็เลยเปลี่ยนมากินอีกที่หนึ่ง ร้านนี้น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวร้านไหนวะ เดี๋ยวแพรจะให้ดูว่าแพรจะกินอะไร เดินอยู่ข้างๆ เอาใหญ่ๆ น่าจะน่าจะ ดีดีดี ชิม ไหนดูผัดกะเพรา เออน่ากินอยู่ดิ กะเพราเนื้อ ได้อยู่ กิน กิน อันนี้คืออะไรจะไหลล่ะ เส้นนุ่มดีเหรอ ไหนไม่สั่งบะหมี่
เขียว
ตอนแรกตั้งใจจะไปอีกร้านหนึ่งเป็นหม้อไฟน่ะ ไปเห็นร้านแล้วแบบ ก็เลยเปลี่ยนใจกลับมากินแถวบ้าน ก็ขออันนี้ มันเอ็นมันอันใหญ่จังอะเขาหั่นไม่ขาดอ่ะ เอ็นเอ็นตุน พี่เขาให้ชิ้นใหญ่มากเลย อืม อืม ต้องชิม ดี เปื่อยดีเนาะ เหมือนชีวิตเหมือนมีอุปสรรคแม้กระทั่งการกินเวลาอยากกินละอยากกินร้านไหน ก็จะไม่ได้ ผัดขี้ริ้ว ลืมถือแก้วอะไรลงมา
นะ
ลืมถือแก้วลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อร่อยอยู่ ได้
ยังไง
ฮะ ของเขายังเหลืออยู่เลยกินเลย คำใหญ่ๆ นี่อยู่แถวบ้านป้าลุ่มไม่ใช่เหรอ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วทุกคน กินปุ๊บอ้วนปั๊บเลยว่ะ ก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้แต่ว่าร้านนี้ก็อร่อยอยู่แต่เป็นร้านเล็กๆอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ก็ได้อยู่แต่ว่าแอบแพงนะ
โอ้ลืมโทษโทษโทษ
ค่ะ ก็อร่อยอยู่ เดี๋ยววันหลังไม่ว่าจะพาไปกินไอ้นี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าบ้าน ร้านนั้นน่ะอร่อยก๋วยเตี๋ยวไก่ วันนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยว เป็นรีวิว แลนด์มาร์ค สถานสถานที่ที่เราชอบเราสองคนชอบไป ไปนั่งนั่งอยู่ใครอยู่มันนั่งไงคุยกันเนาะแต่ว่าอยากไปนั่ง จริง ช่วงนี้ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรมากมายนะทุกคนแพร เดี๋ยวขอตั้งรักเว็บก่อน เพิ่งจะกลับมาได้สองสามวันอย่ามาเอาคอนเทนต์นักหน่วงไร เดี๋ยว เดือนหน้าเริ่มต้นเดือนหน้าเดี๋ยวจะหาคอนเทนต์แบบ มันๆม่วนๆมาให้ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเท่าที่ควรยังคิดไม่ออก แป๊บ เลยทุกคนไปเลยเด้อคลิปนี้ มันไม่มีสาระอะไรหรอกคลิปนี้นะเพราะว่าถ้าไม่ลงก็จะบอกว่าแพรวาไหนบอกจะลงคลิปทุกวัน ถ้าเวลามันไม่มีอะไรให้ดูน่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไง เข้าใจไหม นั่นแหละเดี๋ยวนี่แหละจะพาไปกำลังจะไปเที่ยวกันนั่น จะไปดูคลิปหน้า บาย